นะเอานะอ่ะนะครับเริ่มใหม่นะครับอ่าถ้าไปเจอโจทย์หารเศษส่วนทำไมครับตัวตั้งคงเดิมนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณตัวนี้ครับตัวหารกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษอย่าลืมขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งนะ ถ้าเธอลืมปุ๊บ คำตอบที่ได้มันจะผิดทันที เข้าใจไหมครับบางคนนะ กูเจอมาเยอะเปลี่ยนหารเป็นคูณอย่างเดียว แต่ตัวหลังทำไมครับเป็นเศษสี่ส่วนยี่สิบสองเหมือนเดิม คำตอบที่ได้มันก็ทำไมครับผิดเพราะว่าเธอไม่ยอมกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษเข้าใจที่ครูพูดไหมครับอ่ามันจะเป็นยังไง อ่าต่อไป ดูต่อนะครับ หลังจากนั้นการคูณทำไงครับ ก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เธอจะคูณก่อนหรือว่าทำไมครับเธอจะตัดก่อนคูณก็ได้เข้าใจไหมครับครูให้เธอทางเลือกสองทางเลือก นะครับครูก็จะแสดงให้ดูทั้งสองอย่างนั่นแหละ เอาขั้นตอนตามหลักการก่อนก็คือแล้วเธอคูณก่อน แล้วค่อยไปทำให้ต่ำที่หลังเข้าใจไหมครับอันนี้คูณกันเลยฮะสองคูณกับยี่สิบสองได้อะไร
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ส่วน สิบเอ็ดคูณกับสี่ได้
สี่สิบสี่
อ้าวสี่สี่ได้คำตอบเท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่ง อย่างเงี้ยฮะอันนี้มีความว่องไวแล้วใช่ไหมอันนี้มองปุ๊บรู้เลยถ้าตัวเศษเท่ากับตัวส่วนตอบหนึ่งนะครับ
วันนี้วันหนึ่ง
อ่ะต่อไปครับถ้าเราตัดก่อนเราค่อยไปคูณที่หลังได้ไหม ได้นะครับดูคำสั่งนี้นะครับ เอายี่เอาสองคูณกับยี่สิบสองเรายังไม่คูณ นะครับเพราะว่าเรามองแล้วว่าทำไมครับมันสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก่อนที่จะนำไปคูณ อย่างเนี้ยนะครับสิบเอ็ดกับยี่สิบสองเนี่ยแม่อะไรหารได้ แม่สิบเอ็ดถูกต้องไหมฮะสิบเอ็ดหารสิบเอ็ดได้ครับ
หนึ่ง
สิบเอ็ดหารยี่สิบสองได้ครับ
สอง
ต่อไป สี่กับสองแม่อะไรหารได้
สอง
แม่สองสองหารสองได้
หนึ่ง
สองหารสี่ได้
สอง
อ่าแล้วก็เหลือสองกับสองอีกแล้วใช้แม่อะไรหาร แม่สองก็ได้แล้วหนึ่งก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งอ่าครูก็จะข้ามขั้น ตั้งคูณให้ดูก่อนก็ได้หนึ่งส่วนหนึ่งก็ตอบอะไรครับ ตอบหนึ่งนั่นแหละเหมือนกันเลย นะครับการดูกัน แต่ไม่ใช่ว่าทุกข้อจะตอบหนึ่งหมดนะ เออต้องดูด้วยนะครับตัวพัฒนาเป็นยังไงนะครับอันนี้มันฟุกเฉยๆตัวสองข้อนี้ นะครับที่ตอบหนึ่ง ตัวนี้เขียนเลขไทยนะ เขียนเลขไทยไว้เดี๋ยวนักเรียนลืมเลขไทยนะครับอ่า เดี๋ยวครูจะแสดงนะครับอีกสองตัวอย่างทางนี้นะครับ เดี๋ยว อ่าครับ ต่อไปนะครับเพิ่มตัวอย่างกันยากขึ้นมาหน่อย นะครับยากขึ้นมาหน่อยนะ ตอนนี้จะเป็นจำนวนเต็มกับเศษส่วนบ้างนะครับจำนวนเต็มกับเศษส่วนบ้าง นะครับ สิบหารด้วยเศษสองส่วนห้านี่นะ เพิ่มความ ความแตกต่างของโจทย์ครับ สิบหารด้วย เศษ สองส่วนห้า เท่ากับ ตอนนี้ตัวเลขที่ให้มามันเป็นจำนวนเต็มบ้างนะ แต่ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวหลังไหมไม่มีนะครับนั่งดีๆนั่งดีๆ นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปลี่ยนแปลงเรื่องโจทย์การหารเนี่ยเราเปลี่ยนเฉพาะตัวหลังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวหน้าก็ไม่มีผลกระทบอะไร นะครับตัวตั้งคงเดิมใช่ไหมครับทีนี้การหารตัวตั้งคงเดิม เปลี่ยนหารเป็น ข้างหลังเป็น ห้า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 เป็นอะไรครับ เศษห้าส่วน นั่นนะเริ่มแล้วนะนี่คุณจะไปแม่แม่สองตัวอย่างเป็นสองส่วนห้าแล้วนะอ่าหลังจากนั้น สิบนี่เป็นตัวเศษหรือตัวส่วน นะนะ นักเรียนสิบเป็นตัวเศษนะครับตัวส่วนของมันคือเลขอะไรเลขหนึ่งแต่เขาไม่เขียนใช่ไหมครับอ่าจำไว้เลยนะครับจำนวนเต็มทุกตัวเนี่ยถ้าเรามาเขียนเป็นเศษส่วนนะเขียนได้นะครับอย่างเช่นที่เราต้องคะแนนหนึ่งสองสามสี่ห้า จำนวนนับพวกนี้ นะครับหรือจำนวนเต็มพวกนี้เราสามารถทำไมครับเขียนในรูปของเศษส่วนได้ที่ทำไมครับค่ามันก็ยังเป็นตัวเลขพวกนี้ครับหนึ่งก็ยังมีค่าเท่ากับหนึ่งสองก็ยังมีค่าเท่ากับสองสามก็ยังมีค่าเท่ากับสามนะครับเราสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ดังนี้ หนึ่งส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง สองส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ สองสามส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ
สาม
สามสี่ส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ
สี่
ห้าส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ
ห้า
แสดงว่าตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มอย่างเงี้ย ถ้าเรามาเขียนในรูปเศษส่วน ส่วนมันก็คืออะไรครับ
หนึ่ง
หนึ่งนั่นเอง
มันย่อ
อ่า
ย่อ
ทำไม มันถึงเป็นงั้นนักเรียนจำเรื่องการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละได้ไหมครับ ครูบอกว่าให้นักเรียนทำไมครับเอาตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนถูกต้องไหมฮะอย่างเงี้ย ก็เป็นเอาหนึ่งตั้งหารด้วยหนึ่ง เพราะตัวเศษก็คืออะไรครับหนึ่งตัวส่วนก็คือหนึ่ง หนึ่งหารหนึ่งได้กับอะไร
หนึ่ง
ลบหนึ่งก็ได้เท่ากับศูนย์ลงตัวเพราะฉะนั้นก็มีค่าเท่ากับ
หนึ่ง
ตัวนี้ครับก็จะเป็น สองตั้งหารด้วยอะไรครับหนึ่งหนึ่งหารสองได้เท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่งคูณสองได้สองลบกันเหลือศูนย์ลงตัวก็มีค่าเท่ากับ
หนึ่ง
สอง ถูกต้องไหมฮะสอง เพราะฉะนั้นเราต้องดูจริงๆอะเศษส่วนน่ะกับหลักการหารมันเหมือนกันแหละ แค่มันเขียนทำไมครับมีตัวเศษกับตัวส่วนเท่านั้นเท่านั้นเองนะครับถ้าเธอนะครับไปดูคลิปที่ครูอธิบายเรื่องของเศษส่วนไว้นะครับ ใน YouTube เนี่ยเธอก็จะทำไมครับจะรู้ถ้าเธอขยันดูนะขยันศึกษาต่างๆนะ ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องอะไรกูหรอกแค่ดูแล้วทำได้พอ นะครับ อ่ะต่อไปมาดูตรงนี้ฮะ ตัวตั้งเอาไว้เหมือนเดิมถูกต้องไหมฮะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราทำไมครับนำมาคูณ บางคนจะสับสนตรงนี้แหละเอ๊ะจะเอาสิบไปคูณอะไร ใช่ไหมเอ๊ะจะเอาสิบไปคูณสองหรือว่าสิบไปคูณห้า ถูกต้องไหมฮะ ทุกคนสับสนตรงนี้ตอนนี้รู้แล้ว ว่าสิบมันคือตัวเศษถูกต้องไหมฮะซึ่งส่วนมันคือเลขอะไร
หนึ่ง
เลขหนึ่งแสดงว่าสิบต้องคูณกับอะไร
ห้า
คูณกับห้าถูกต้องไหมครับเออ ก็จะเป็นสิบคูณด้วยห้าแล้วสองเราคูณกับอะไร คูณกับหนึ่งใช่ไหมครับแต่เราไม่ต้องเขียนก็ได้ถูกต้องไหมครับมันก็คืออะไรครับส่วนมันคือสองนั่นเอง ต้องป่ะไม่ต้องเขียนเพิ่มให้มันวุ่นวาย นะครับอ่าตอนนี้เรามาดูสิบคูณกับห้าได้อะไร สิบคูณห้าได้
ห้าสิบ
ห้าสิบส่วนอะไรครับ
สอง
ส่วนสองคำตอบที่ได้มันเป็นเศษอะไร เศษเกิน ถูกต้องไหมฮะถ้ามันเป็นเศษเกินครูบอกว่านักเรียนต้องตอบในรูปแบบของจำนวนคละหรือจำนวนเต็มเท่านั้น วิธีการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละหรือจำนวนเต็มทำยังไง
เราไปหาร
ถูกต้องครับนำไป
หาร
หารครับ โดยการเอาห้าสิบตั้งหารด้วยอะไรครับ
สอง
หารด้วยสองครับเอาห้าสิบตั้งหารด้วยสอง ถ้าหารลงตัว ไม่ต้องเขียนเป็นจำนวนคละ ถูกต้องไหมฮะการจะเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็ต่อเมื่อมันหารแล้วไม่ลงตัวเข้าใจคำว่าลงตัวไหม ลงตัวก็คือเหลือเศษศูนย์ใช่ไหมครับนั่นคือลงตัวก็ตอบเป็นจำนวนเต็ม อันนี้มาหารครับ สองหารห้าก็ต้องแม่สองสองคูณอะไรแล้วได้ห้า
สองสอง
มีไหมครับ
ไม่มี
สองคูณหนึ่งได้
สอง
สองคูณสองเป็น
สี่
สี่
สองคูณสามเป็น
หก
สองคูณสามได้ไหม
ไม่ได้
อ่าเพราะว่าห้ามันลบหกไม่ได้ใช่ป่ะอ่าเพราะฉะนั้นได้สองคูณ
สอง
สองได้เท่ากับ
สี่
สี่ ลบกันเหลืออะไรฮะ
หนึ่ง
ชักแล้ว ต่อไปก็เอาสองไปหารอะไร
สิบ
ห้า
หารสิบไปหารห้าจะไปหารห้าไปแล้วใช่ป่ะก็เอาสองไปหารกับสิบ สองคูณอะไรแล้วได้สิบ
สอง
ห้า
อ่าสองห้า
สิบ
จะใส่ตัวสี่สลับนะมันจะได้เห็นชัดสองห้าเป็นสิบครับ ลบกันเหลือ อย่างนี้เขาเรียกว่าหารลงตัวไหม
ลงตัว
แสดงว่าข้อนี้ตอบว่า
ยี่
ตอบว่า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าถูกต้องครับ ไม่มีใครมาใส่นะ จำนวนเต็มยี่สิบห้าเศษศูนย์ส่วนสอง คิดทันทีเลยเข้าใจไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นตอบว่ายี่สิบห้า ตอบแล้วต้องดู อ่ะตอนนี้มาดูว่าถ้าเราใช้หลักการโดยทำไมครับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนแล้วค่อยไปทำไม ค่อยไปคูณที่หลัง ก็ได้เหมือนกัน ดูนะ สิบคูณกับห้ามาถึงบรรทัดนี้นะจำไว้เลยนักเรียนต้องเขียนบรรทัดนี้ก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาด ตอนนี้นักเรียนก็ดูว่าสองกับสิบเนี่ยสามารถใช้แม่อะไรหารได้
ห้า
นะ
ห้า
สองกับสิบสองกับสิบแม่อะไรหารได้
สอง
แม่สองถูกต้องไหมฮะใช้แม่สองตัดได้ สองหารสองได้เท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่งสองตรงนี้จะเหลือหนึ่งสองหารสิบได้เท่ากับ
ห้า
ตรงนี้จะเหลือห้า บรรทัดต่อไปง่ายแล้ว มันจะเหลือแค่ห้าคูณกับห้า ห้าคูณห้าได้
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าส่วนด้วยอะไรครับ
หนึ่ง
ไอ้ส่วนหนึ่งต้องใส่ไหม
ไม่ต้องใส่
แล้วตอบว่าอะไรฮะ
ยี่สิบห้า
เสร็จแล้วคิดได้สองแบบ เขียนอย่างนี้เลยนะ แล้วเธอถนัดแบบไหนเธอก็ทำแบบนั้นเธอจะตัดก่อนค่อยคูณ ก็ได้หรือเธอจะคูณก่อนแล้วค่อยทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้เหมือนกัน เข้าใจที่คุณพูดไหมครับอ่า
เข้าใจครับ
ตัวอย่างต่อไป เพิ่มมาเป็นจำนวนคละบ้าง จำนวนคละ ตัวอย่างที่สี่ นาฬิกานี้จริงๆแล้วสูงกว่านี้หน่อยก็ดีนะ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่สี่ ห้า เศษสามส่วนห้า หารด้วย เศษเจ็ดส่วนสิบ เท่ากับอ่า ถ้าไปเจอจำนวนคละทำยังไงก่อน
ห้า
อ่าห้าคูณห้าบวกสามพูดง่ายๆการทำอย่างนั้นคือการทำจำนวนคละให้ไปเป็นเศษเกินก่อนนะครับ พอเวลาที่เราทำจำนวนคละให้มันเป็นเศษเกินเนี่ยมันจะเหลือแค่ตัวเศษกับตัวส่วน ไม่มีจำนวนเต็มเข้ามาเกี่ยว เข้าใจไหมครับอ่าเพราะฉะนั้น ถ้าไปเจอจำนวนคละที่ไหน จำไว้เลยเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินโดยการเอาห้าคูณห้าบวกกับสามครับห้า คูณห้า บวกกับสามส่วนตัวส่วนเป็นเลขอะไรก็เลขห้าเหมือนเดิมตัวส่วนมันเป็นเลขอะไรก็เป็นเลขนั้น เข้าใจไหมครับอ่า นี่คือการทำ อะไรครับจำนวนคละให้ย้อนกลับไปเป็นเศษเกิน ครับโดยการเอาตัวส่วนคูณด้วยจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษนะครับทางครูจะเป็นในลักษณะวงกลมอย่างนี้เข้าใจไหมครับย้อนขึ้นไป ห้าคูณห้าบวกกับสามได้เท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ตัวหลังอ่ะ เรายังไม่ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณนะเข้าใจไหมครับให้โจทย์มันเป็นตัวเศษตัวส่วนก่อนหรือจำนวนเต็มกับเศษส่วนก่อนค่อยเปลี่ยนหารเป็นคูณเข้าใจไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราตัวไหนเรายังไม่ได้คิดให้นักเรียนเขียนมาก่อน เข้าใจไหมครับเรายังไม่ได้คิดเราเขียนลงไว้ อ่า หลังจากนั้นครับเราคิดตรงนี้ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามเป็น
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดส่วน
ห้า
ห้าหารด้วยอะไรครับเจ็ดส่วน อ่าตอนนี้ มันไปเข้าหลักการของการหารเศษส่วนได้แล้วถูกต้องไหมครับอ่าตัวตั้งคง เดิมก็คือ
ยี่สิบแปดส่วนห้า
ยี่สิบแปดส่วน เปลี่ยน หารเป็น
คูณ
คูณตัวหลังเป็น
สิบส่วนเจ็ด
ส่วนเจ็ด ตอนนี้นักเรียนก็เอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัว ตามหลักการของการคูณใช่หรือไม่
ครับ
เป็น ยี่สิบแปดคูณ สิบเอาคูณนี่ดิข้างล่างเป็น
ห้า
ห้าคูณ
เจ็ด
ตอนนี้ผมถามว่าถ้าเหลือเธอยี่สิบแปดคูณสิบแล้วก็ห้าคูณเจ็ดก่อนแล้วค่อยมาทำให้เป็นอย่างต่ำได้ไหม ได้ไม่ผิดแต่ว่าตัวเลขเธอจะต้องขยันคูณเพราะมันเยอะไหม เยอะนะถูกต้องไหมอ่ะตอนนี้มาดูความแตกต่างเธอเอายี่สิบแปดคูณสิบได้เท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบ
เก่งมากสองร้อยแปดสิบ ใครคิดไม่ทันก็ทำไมครับตั้งคูณเอา ใช่ไหมครับ คูณง่ายอะไรคูณสิบก็เติมศูนย์ไปตัวนึง ใช่ไหมครับแค่นั้นเองถ้าคูณร้อยก็เติมศูนย์ไป สองตัวถูกไหมถูก คูณพันก็เติมศูนย์ไป สองตัวมันเป็นเทคนิคที่เราเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้ว ห้าเจ็ดเป็น
สามห้า
สามสิบห้า ตอนนี้มันลงท้ายด้วยศูนย์กับลงท้ายด้วยห้าเนี่ยครูรู้แล้วแม่อะไรหารได้ แม่ห้าถูกไหมครับครูเคยสอนตอนที่ เรียนออนไลน์ก็คือเรื่องของการหาหอรมและคอรนอถูกป่ะโดยใช้วิธีการตั้งหาร ให้ดูสังเกตที่ตัวท้ายถ้าลงท้ายด้วยศูนย์กับห้าแม่ห้าหารได้แน่นอน ถูกต้องไหมหรือตรงนี้มันเป็นอะไรครับเศษเกินถูกป่ะเราจะทำให้เป็นอะไรก่อนจำนวนคละก่อนก็ได้แล้วก็ให้มันต่ำเข้าใจไหมครับ หลักอาสองคนที่ครูตรวจงานเนี่ยครูสังเกตว่าทำไมครับเขาทำให้เป็นจำนวนคละได้แล้วแต่ว่าทำไมครับเขายังไม่ได้ดูตัวหลังว่ามันยังไม่ต่ำพอ อันนี้เราจะเรามองแล้วเป็นเศษเกินใช่ไหมครับ เราทำเศษเกินให้เป็นอะไรก่อนจำนวนคละก่อนเพราะเราคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวเลขอะไรมาหารดี ที่มันลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนเราก็ตั้งหารเลยว่าเป็นสองร้อยแปดสิบหารด้วยอะไรครับสามสิบห้า
ห้า
อ่าเวลาหารนักเรียนหารยังไง
ทีละหลัก
หารยังไง
ทีละหลัก
เออหารทีละหลักถูกต้องนะครับนี่คือหลักการหารแสดงว่าต้องเอาสามสิบห้าหารสองก่อน สามสิบห้าคูณอะไรได้สอง
ไม่มี
มี
สาม
แต่ว่าไม่ได้สองก็คือได้อะไรได้ศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะว่าสามสิบห้าหนึ่งสามสิบห้ามันเกินสองแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นสามสิบห้าคูณกับ
ศูนย์
ศูนย์ นี่คือหลักการหารจริงๆเลยนะครับสามห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ลบไปเลยนะครับ
สอง
พูดง่ายๆกับนักเรียนมีพูดง่ายๆนะครับครูจะแปลความหมาย ถ้านักเรียนมีลูกอมสองเม็ด ให้แบ่งเป็นอะไรครับ ถ้านักเรียนมีนักเรียนสองคน ให้แบ่งเป็นกลุ่มละสามห้าจะแบ่งได้ไหม ไม่ได้เพราะจำนวนคนไม่ถึงถูกต้องไหมครับเออเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรครับศูนย์กลุ่มไม่มีกลุ่มถูกต้องไหมครับหลังจากนั้นชักออกมาครับเป็นยี่สิบแปด นักเรียนมียี่สิบแปดคนแบ่งเป็นกลุ่มละสามสิบห้าคนจะได้กี่กลุ่มแบ่งได้ไหม ไม่ได้อีกเพราะมันยอดไม่ถึงสามสิบห้าเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรอีก ศูนย์กลุ่ม ก็ได้ศูนย์ ลบเหลือแล้ว
ยี่สิบแปด
ชักอะไรลงมา ต่อไปเป็นสองร้อยแปดสิบ ถ้านักเรียนมีสองร้อยแปดสิบคนแบ่งเป็นกลุ่มละสามสิบห้าคนจะได้กี่กลุ่ม ถ้าคิดไม่ออกได้ไหม ท่องแม่สามสิบห้าท่องได้ไหม ไม่ได้ก็สร้างแม่สกุลแม่อะไรขึ้นมา
ไม่ได้ครับ สาม
สามสิบห้าขึ้นมา สร้างเป็นกลุ่มเริ่มสร้างนะสามสิบห้า ถ้าหนึ่งกลุ่มก็ได้แหละครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้าถูกต้องไหมฮะ
ถูก
สามสิบห้าถ้าสองกลุ่มก็เป็นเท่าไหร่ฮะ สามสิบห้าสองกลุ่มเป็นเท่าไหร่
สิบ
เจ็ดสิบ ถูกต้องไหมถ้าไม่ต้องใช้หลักการคูณด้วยซ้ำใช้หลักการบวก ถูกไหมถูกถูกไหมถูกอ่าเจ็ดสิบนี่ถึงยังสองร้อยแปดสิบ
ยังครับ
มาสร้างต่อสามสิบห้าถ้าสร้างเป็นสามกลุ่มจะได้เท่าไหร่ เธอก็เอาเจ็ดสิบไปบวกกันแล้วฮะสามสิบห้าถ้าเธอขี้เกียจคูณถูกต้องไหมฮะเพราะเธอถนัดบวกมากกว่าก็ได้เป็นอะไร
ร้อยห้า
ร้อยห้า
ห้า
ถึงยัง
เก้า
ยัง
ยังครับ
ยังไม่ถึงอ่ะสามสิบห้าแบ่งเป็นกี่กลุ่ม
สี่
สี่กลุ่มได้ไหม
ร้อย
ก็เอาร้อยห้าไปบวกกับสามห้าเป็นอะไรฮะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อย
ร้อยสิบ
สี่สิบ ร้อยสี่สิบเลยห้าห้าได้ศูนย์ได้ศูนย์ลบหนึ่งสี่ถูกป่ะ
ถูกครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ถึงยัง
ยังครับ
ยังไม่ถึง สามสิบห้าคูณกับอะไรครับห้าเอาไปเป็นห้าคูณได้ไรก็บวกเข้าไปเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงยัง
ยัง
โอ้ยังไม่ถึงคูณอะไรฮะ หกได้ไหมฮะบวกเข้าไปอีกเป็น สองร้อยสิบใช่หรือไม่ แต่บางคนถ้าเก่งการคูณก็คูณไปเลยนะไม่ต้องบวกไปเรื่อยๆก็ได้นะครับมันจะเสียเวลา ก็เป็นนั่นแหละฮะสองร้อยสี่สิบห้าถูกป่ะอ่าห้าหกสามสิบลบสาม สาม สามหกเป็นสิบแปดสิบแปดถึงสามยี่สิบเอ็ดถูกต้อง อ่าต่อไปถึงยังครับ
ยังครับ
ยังไม่ถึงเป็นสามสิบห้าคูณด้วยอะไร
แปด
แปดก็เอาสองร้อยสี่สิบห้าบวกกับอีกสามห้าเป็นเท่าไหร่ฮะ สองร้อยแปดสิบเฮ้ยทำไม พอดีเลย
กัน
นะฮะ ได้แปดใช่ไหมตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นแปด ตรงนี้เป็นแปดได้นะครับสองร้อยแปดสิบ บางคนไม่ชอบวิธีการหาร เพราะว่าวิธีการหารมันจะต้องทำไมครับสร้างแม่สกุลใช่ไหมครับบางคนไม่ชอบเพราะมันทำไมครับมันนานนะใช่ป่ะไม่อยากทำ แต่ถ้ากดเครื่องคิดเลขเอาไหม หารกดเครื่องคิดเลขหารเออเอา
แป๊บแป๊บเดียว
เดียวหาได้เลย เอาชื่อ
แต่ถ้าเธอไม่รู้หลักการเธอกดเครื่องคิดเลขถูกไหม
ไม่ไม่
ไม่ถูกถูกต้องไหมครับถ้าเธอไม่รู้หลักการเธอกดเครื่องคิดเลขไม่ถูก
ถูก
อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าอะไร ตอบว่า
แปด
ตอบดังๆพร้อมกันว่า
แปด
แปด นะใครอย่าไปใส่นะจำนวนเต็มแปดเศษศูนย์ส่วนสามห้านะผิดทันทีเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าแปดตอนนี้มาดูฮะ
แปด
โอ้โหคำตอบที่ได้แต่ละข้อเป็นอะไรหมดเลยจำนวนเต็มหมดเลยนะถูกต้องไหมยังไม่มีข้อไหนที่เป็นอะไรครับเศษส่วนเลย
ตอบได้เลย
มาถึงขั้นนี้ครับ ครูจะตัดมาถึงขั้นนี้ทุกครั้งเธอสังเกตไหมครับตัดมาถึงขั้นนี้ทุกครั้งเลย นะครับตอนนี้นักเรียนมาดูฮะ มันคือยี่สิบแปดคูณด้วยอะไรครับสิบตัวส่วนก็คืออะไรห้าคูณกับเจ็ดแต่ครูมองมองแล้วว่า ห้ากับสิบแม่ห้าหารได้ถูกต้องไหมฮะครูยังไม่นำไปคูณครูใช้การทำให้เป็นต่ำก่อนโดยเอาห้าหาร ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบ จากสิบก็จะกลายเป็นสองจากห้าก็จะเหลือแค่หนึ่งมันจะน้อยลงเยอะเลยเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นคุณดูอีกเจ็ดเจ็ดยี่สิบแปดแม่อะไรหารได้ แม่เจ็ดถูกต้องไหมฮะแม่เจ็ดหารได้คุณใช้แม่เจ็ดหารเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด สี่ยี่สิบแปด ถูกป่ะ มันจะเหลือสี่คูณสองข้างล่างก็หนึ่งคูณหนึ่งเพราะฉะนั้น มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่าสี่คูณสองเป็นแปดแปดส่วนหนึ่งหรือตอบว่าอะไรนั่นเองแปดนั่นเอง ตอบแล้วนะครับ ตอบว่าแปดโอ้เลขแปดเขียนสวยนะ
เลขหก
อ่าเดี๋ยวนักเรียนเขียนเลขไม่ถูกต้อง ที่ตัวอย่างพอไหมครับ เขียนพอไหม หลักการมีง่ายตัวตั้งคง
ที่
เดิมเปลี่ยนหารเป็น
หก
คูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็น
แปด
หลังจากนั้นก็นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนเหมือนกับการคูณทุกอย่างเลย ถูกต้องไหมฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญมันอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงคำตอบที่กำลังจะตอบเนี้ยถูกต้องไหมฮะเราต้องดูดีๆว่ามันต่ำได้ไหม มันเป็นเศษเกินหรือเปล่าถ้าเป็นเศษเกินต้องตอบในรูปแบบของจำนวนเต็มหรือจำนวนคละ โอเคไหมครับสี่ตัวอย่างพอนะครับ อ่าพอ ใครไม่เข้าใจตรงไหนมีไหมครับต้องการซักถามมีไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนทำไมครับลงมือทำแบบฝึกหัดนะครับ